แทงให้ support
เอออยากกด emote แตง support กดไม่เป็น
กดไอ้วะ โอ้โหโอ้โห
กูเป็นอะไรปวดรายงานด้วยกูโหลดช้าจะได้คิด
โอ้โห
ให้ซับ
ตัวถูกจำเหรอ
โอ้
ครับผม
กิริกิริโก
<laughs> ไอ้เหี้ยเว้ยเป็นไรวะ
โอ้ไอ้ ได้ตับแบบนี้กูเป็นหนี้ดีกว่า
เป็นเอามากนะ
ชิคุมะ
ได้ซับแบบนี้กูดีดีกว่า ซับแบบพาเป็นยังไงเว้ยบอกกูที
ไม่ไม่ได้หมายถึงมึงหมายถึงกิริโกะ
ฮิเรโกะก็เป็นมิโกะพวกกูสองคนอยู่ในวัดและศาลเจ้า
เอาที่มึงสบายใจเลยสัตว์แล้วมึงไม่ได้อยู่ในวัดด้วย
เอากูไปไหนวะ
เนี่ยแล้วมันมาดักเราแน่เลย
ตัวมึงอ่ะเป็นพระแต่ไม่ได้อยู่ในวัดมึงรู้เปล่า
เอาเหรอ
มันมาดักเราแน่เลยทำยังไงดี
ทำใจเฮ้ยมันแน่มันมาแล้วลิง
ทำทำไงอ่ะ
ลิง
หันหน้าไปมอง
อ๋อ
เอาเอาปะล่ะ เฮ้ย
แล้วแต่กูกดอยู่เวลคัม
เอาปะล่ะ หืม
You're welcome
กลางเลย โอ้โหโลกกูแตกในในเวลาไม่กี่วิเอ็กโค มึง
ก็น่าอยู่หรอก damage กี่ตัวข้างหลังกูเนี่ยตัว
จริงๆเมื่อกี้กูโยนเทเซอร์เกือบตายนะแต่ว่าเมื่อกี้กูเพื่อนกูไม่ได้ดันออกมานอกบ้านกูมาเล่นขวาคนเดียว
กูเห็นแล้ว
เฮ้ยทางขวามันโล่งนะเว้ยมึงรู้เปล่า
กูเห็นแล้วแต่กูอยากดันแต่กูดันไม่ได้ไม่มีใครดันเพื่อนกูเว้ย
เราก็ค่อยออกมาแล้วนะแล้วเราก็จะตายแล้ว Tracer จะตายห่าแล้วนะไอ้เหี้ย มันจะตายหลายรอบแล้วมันยิงไป
ว่าหลับ
อืมกูเห็นยิงกันนานละกูเลยวิ่งมาช่วย
<laughs> มึงน่าจะมาตั้งแต่เมื่อกี้เลยไอ้เหี้ย
เห็นยิงกันนานเฉย
ไอตอนเข้าห้องกูว่าอ๋อไอ้เหี้ยมันได้อยู่แล้วล่ะไอ้เหี้ยเข้าไปไปฟัดกันในห้องอีก
ตึงๆอะครับ
เพื่อนบอดไม่มีคนดี
โทษกูก็ไม่ได้นะกูฮิวไอเวยอยู่
ครูสาบินอ้อมลัดโลกมาเมื่อกี้
มึงบินอ้อมกูวิ่งตามยิง Tracer ข้างบน
โอ้มีตัวไหน
มี sniper
กูบินไม่ข้ามกดเร็วไป โอเคเปลี่ยนจุดเกิดละคราวนี้กูไกลเลย
มันจะตายแล้วเมื่อกี้
กำลังไปกำลังไป
มันดูดเลือดกูอะคน
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
โดนห้ามฮิวนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้ากูจะตายแล้ว
ประเด็นคือ
อืม
กูยิงให้กูยิงให้มันตามมา
ครับ
กูจะหามุมเปิด ulti อยู่อะเปิดแม่งเลยแล้วกันไม่ต้องหาเยอะ
ฮิวหน่อยครับ กูต้องกด อีโหมดแล้วอ่ะ ขอฮิวอ่ะ
โอ้ตาย
โอ้ย
คิวกูมาไม่ทัน
เออ
สไนนั้นระวัง
โอ้ยลิงลิงลิง
ลิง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 
ปักฮิวให้ด้วยอ่ะ
ว่าโดนหลับ
สถานะห้ามฮิวอ่ะ ใจเย็น
หิวแล้วหิวแล้ว
โอ้จะตายขอฮิวหน่อยครับ
อ่ะหิว
อ่ะกูปักฮิวให้แล้ว
โอเคครับ
อืม
โอ้ย
อืมอืม ไม่มีใครออกมาเลยบามิโกะกูมาอยู่ออกมาให้กูยิงต่อ จอ
กูไม่ออกเดี๋ยวกูเข้าไปยิงเองทั้งนั้นอ่ะ ผ่านโล่อ่ะพยายามยิงโล่ให้มันแตกเนี่ย
เว้ยมึงอยู่ไกลมากเว้ย
กูโดนอะไรวะ
มันจะตายอยู่แล้ว
มันอยู่ในกล่องนะ โอ้มันมาเอากูอะ
มันจะตายอยู่แล้ว
โอ้ยกูเอมสู้ไม่ได้
กำลังไปก็
ยิงแรงที่ผ่านคือสายฟ้าเหี้ย
เว้ยช่วยด้วยล้าง
เอาไป
สวยเว้ย
ฮิวหน่อยครับ
หิวแล้วหิวแล้วเมื่อกี้กูโดนล้วง
ปักฮิวให้แล้วนะ
เออมึงโดนอะไรไม่รู้แต่กู triple kill กูมิวสามตัว
ยังไงก็ดีแล้ว
เอออย่าขิงได้ไหมกูเป็นพระไม่งั้นกูมาได้คิวแล้วเอือ
อีไม่ไม่โดนไม่ตาย
หิวกู หิวกู ไอ้เหี้ย
ปักฮิวให้ปักฮิว
มึงจะมาสนคิวแล้วนี่หิวกู
กูตายแล้ว สิ้นสุดเสียงกูคือกูกูค่อยๆล่วง ค่อยๆล่วงไปนอนกับพื้น เว้ยพาล่วงสองเลยมึง
เบื่อไอ้เหี้ยกอริลล่าเหี้ยนี่จังเลย ทีมเราใครเป็นซับอยู่ปะ
โอ้ ตาย
มีกู
โอเค เดี๋ยวกูหาโอกาสเปิดอันติกูมีอันติอยู่นะ
กูตายอีกแล้ว อืม
มันก็มันก็เสียนติเพื่อฆ่ากูเหมือนกัน
ไป
ไป
กูมีอันติกูมีอันติขอ regroup ทีหนึ่งก่อน
กำลังไปกำลังไป
ออกมาแล้ว
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
โอเค
ทีมคิว
ว้าว
แล้วก็ชนะด้วยสัตว์
แล้วแล้วก็เจอมอยล่าแดนเข้ามาโอ้โหโอ้ชา
อย่าพูดงั้น
ไม่ไม่ออก อี ไม่เงย
เฮ้ยไอ้มิกด เอ็ม วี พี วะ
อืม
เอ็ม วี พี ก็เครียดละ
ไบมันดี แทงแม่งยิงหัวจุดสุดเข้านู่นเลย ไอ้ใบเลือดไอ้เหี้ย แล้วตัวใหญ่ๆอ่ะแบบว่าหัวแบบเกยประตู <laughs> เหมือนแบบพยายามเข้าประตูให้กูเข้าไปเล่นมีอีน
นามิน
ตลกเจ็ดเลย
เวสเสร็จแล้ว
สวยสวย
ขอบคุณกิริโกะ